อ่าสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ ทาง Facebook พร้อมนะครับเด้อ ตื่นมาเช้าก่อนไปเหตุการณ์เหตุงานก็ อันดับที่สองก็คือ กินข้าวล่ะพี่น้องเลย นะครับ เฮ็ดเมอาหารกินข้าวให้ลูกสาวผมนะครับ มักกินแต่มาม่า ตื่นเช้าขึ้นมาก็ อันดับแรกก็เข้าห้องน้ำแล้วพี่น้องเลย เขาไปหยังวันที่ครับว่า ปวดเหี่ยวแล้วครับ เฮ้ยเข้าห้องน้ำภารกิจที่สองก็มาเฮ็ดกินข้าวนะครับบ่เฮ็ดหยังนะครับ ผู้บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เรือนก็กินแต่ข้าวครับ บ่มีหยังหรอกครับชีวิตบ้านเฮา ชีวิตตามชนบท นอนตื่นขึ้นมาก็กินแต่ข้าว เที่ยงมาก็กินข้าวบ่ต้องเฮ็ดหยังครับ อีละ
มันเป็นอีหยังคือบ่เอาลง
บ่ทันเอาลง ครับ เอามาม่ามาม่าให้ลูกสาวครับนี่ครับมาม่า
ว่า
เออ ใส่ไข่ครับกันขาดสารอาหาร กินข้าวครับเมนูง่ายๆพี่น้องมานี่ เมนูบ่เด็ดครับ นี่ครับ ไม่ใช่เมนูเด็ดครับเมนูบ้านๆง่ายๆกินง่ายๆครับ แบบบ่สิ้นเปลือง ต้องกินให้มันยุ่งยากครับยามมื้อเช้า บ่ง่ายหรอกคร้านเฮ็ดพี่น้องเลยให้มันยุ่งยาก เอาแบบง่ายๆครับ เขากินข้าวไปเหตุการณ์ให้ง่ายพี่น้องนะหาเงิน เวลามาว่าง จังมาเฮ็ดอาหารรสเด็ด ช่วงนี้บ่ต้องรสเด็ดครับ
มา เอามา
ไข่ครับไข่ ไข่ด้านนะครับไข่ด้าน ไข่ ต้มมะม่า เด็กหน่อยมักผู้ใหญ่ก็มักผู้เฒ่าผู้แก่เด้อเว้ย ประมาณมันบ่ติดเกี่ยวครับ แซ่บหลาย
เอาถ้วยมาใหม่
แมวเรียกล่ะเราไหม ใส่ไข่พร้อมนะพี่น้องเนาะ ครับไข่ลวกครับบ่มีน้ำมันครับ ต้องใส่น้ำมันน้ำมันแพงเอาน้ำเอาน้ำมูดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยพี่น้องเด้อคลิปถูกอกถูกใจ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ